สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมทางช่อง Man Audio และ and Sound นะครับ วันนี้พา L สี่สิบ นะครับ มาลงงาน ครับ L สี่สิบ มาลงงานไถนะครับ ไถลมนานนะครับ ไถลมนานในหอมนะครับ มื้อนี้ก็สี่ไร่ครับมื้อนี้ลงงานสี่ไร่นะครับ เป็นสองล็อกล็อกละสองไร่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องแมนออดิโอไลท์ซาวด์นำเลยครับเด้อ นะครับ แดดร้อนครับช่วงนี้พักรถก่อน นะครับ มื้อนี้เอาอัปเดตคลิปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนทางช่อง Man Audio และ Sound ด้วยก็แล้วกันนะครับ อากาศร้อนครับพี่น้องเพราะว่าพายุสิเข้า มื้อนี้ล่ะวันที่สี่ถึงวันที่หกว่าซั่น ว่ามื้อนี้ร้อนจัดเลยนะครับ เพิ่งไถแล้วสองไร่นะครับ ไถแล้วสองไร่ ยังอีกสองไร่นะครับอีกล็อกหนึ่งนะครับ เป็นไถนะครับล้มนานนะครับ เป็นไถล้มแปลงนะครับแปลงหอมนะครับ เพิ่นก็ได้ออกหอมเบิดแล้วนะครับ ก็เลย มาไถนะครับ เพื่อจะทำการเตรียมดินปลูกรอบต่อไปนะครับผม เราจะพาเบิ่งนะครับไป ครับ อันนี้แปลงที่เราได้ไถนะครับ แล้วก็แปลงนู้นนะครับที่มีผาสีเขียวนะครับ ผาสีน้ำเงินอยู่หั่นนะอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นไถลมนานนะครับเนาะ ไถลมนานเพื่อจะทำการ ย้ายฝุ่นนะครับย้ายฝุ่นย้ายขี้ไก่นะครับในการปลูกรอบต่อไปนะครับ นี่ก็อยู่กับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด คือเก่าครับ เป็นรถประจำการ ของผมเองนะครับ รถคันนี้จะประจำการอยู่ในช่อง Man Audio และ and Sound นะครับในการ ลงคลิปเกี่ยวกับงานสวนนะครับ เพราะว่าทีม ในช่องผมก็มีแค่ L สี่สิบ นะครับ ก็มีแผนนะครับมีแผนจะปรับแต่งนะแต่งรอนะครับก็ใส่ ค้ำนะค้ำหลังคานะครับ ค้ำหลังคาแล้วก็ใส่กระจกหน้าซ่านะครับข้างละห้าใบนะ แล้วก็ใส่ท่อนะครับเป็นท่อน่าจะเป็นท่อ ท่อยาวขึ้นนะครับจะเบิ่งกันว่าที่เป็นไทเทหรือว่าเป็นท่อสแตนเลสซื่อๆนะครับ ก็เบิ่งสองรุ่นนี้ไว้นะครับ ถ้าฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามนะครับช่อง แมน Audio และ and Sound ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ